สวัสดีครับ เช่นเคยครับผมเจอกับผมนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมเจอกับผม Lukman นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเ, เรื่อง เอ่อที่เราอยู่รู้อยู่ประจำอยู่แล้วนะครับผมในหัวข้อวันนี้ของผมที่จะมาคุยคือบทบัญญัติเกี่ยวกับน้ำนะครับผมน้ำในชีวิตของเรานะครับผม อ่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะนำเสนอเกี่ยวกับน้ำนะครับผม อ่า <coughs> น้ำของเราเนี่ยตาถ้าตามวิถีเนี่ยเราจะรู้จักในทั่วๆไปนะครับน้ำมีกี่ชนิดเราก็รู้กันพอสมควรอยู่นะครับและเช่นกันครับผมศาสนาของเราเนี่ยก็ศาสนาอิสลามหรือมุสลิมของเราเนี่ยก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีบทบัญญัติเกี่ยวกับน้ำเหมือนกันนะครับผมและวันนี้ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับเคล็ดลับหรือบทบัญญัติของน้ำนะครับผมบทบัญญัติที่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำและประเภทของน้ำนั่นเองนะครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ วันนี้นะครับ เเราจะมาพูดคุยกับบทบัญญัตินะครับผมบทบัญญัติของน้ำเนี่ย ได้แบ่งประเภทนะครับ แบ่งประเภทยังไงล่ะ เพื่อจะให้แยกแยะระหว่างพวกเรารู้ว่าน้ำเนี่ยจะแบ่งเป็นยังไงนะครับผม นะครับ บทบัญญัติของน้ำนั้นนะครับผมได้แบ่งไว้เป็นประมาณสิบประเภทนั่นเองนะครับอ่าอะไรล่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับ อืม นะครับผมถ้าในมุสลิมของเราเนี่ยจะรู้ประมาณสิบประเภทนั่นคือเป็นเป็นฮุกุมหรือว่าเป็นประมาณ แยกแยะของน้ำในภาษาอาหรับนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมน้ำมุตลักน้ำมุตลักนี่คือน้ำสะอาดนะครับอันนี้อย่างแรกนะครับอย่างที่สองนะครับผมน้ำมุซัมมัสนะครับผมน้ำมุซัมมัสนะครับผมถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับอันนี้จะเป็นน้ำที่จะเป็นน้ำที่กึ่งๆสะอาดกึ่งๆเอ่อเป็นสภาพนิดหน่อยนะครับผมกึ่งๆที่แบบมันสะอาดบ้างเลยมันเนี่ยอ่ะอันนี้คืออย่างที่สองนะเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดไปอีกทีนึงนะครับผมอย่างที่สามคือน้ำเอ่อมุสตะมันนะครับผมน้ำมุสตะน้ำมุสตะมันเนี่ยจะเป็นประเภทไหนนะครับผมน้ำที่สะอาดที่ไม่บริสุทธิ์นั่นเองเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดนะครับไปคร่าวๆเลยอย่างที่สี่นะครับผมเอ่อคือน้ำอะไรล่ะ คือน้ำนาจิสอ่าใครๆก็เชื่อว่าใครๆหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักก็ได้นะครับน้ำนาจิสคือน้ำอะไร ให้ทายเอ่ยว่าน้ำอะไรโอเค น่าจะรู้จักน่าจะเข้าใจทุกคนแล้วนะครับน้ำนาจิสนี่คือน้ำที่สกปรกนะครับผมแยกๆได้เลยว่าไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถทำความสะอาดได้นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคย้อนกลับไปข้อที่หนึ่งใหม่นะครับบทบัญญัติของน้ำเนี่ยน้ำมุตลักเนี่ยคืออย่างแรกเลยที่เราจะมาพูดในวันนี้นะครับผมน้ำมุตลักเนี่ยน้ำมุตลักคือน้ำที่สะอาดนะครับผมน้ำสะอาดนี่คือน้ำอะไรบ้างที่เรารู้ทั่วๆไปนะครับผมน้ำดื่มน้ำขวดอ่านี่คือน้ำสะอาดนะครับน้ำขวดตามขายห้างห้างสินค้า หรือไม่ก็เซเว่นอีเลฟเว่นหรือไม่ก็ร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็น้ำที่เขาขายในขวดอ่านั่นเนี่ยนะครับผมแล้วก็น้ำที่อยู่ถูกอยู่ตามแวดล้อมคือน้ำประปาบ้างน้ำนี้บ้างคือนั่นคือน้ำ มุตลักนั่นเองนะครับผมน้ำมุตลักเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ทำความอะไรนะนะครับผมน้ำมุตลักเนี่ยสามารถใช้ได้ ทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะล้างจานไม่ว่าจะอาบน้ำเอ่ยไม่ว่าจะล้างมือไม่ว่าจะดื่มเอ่ยนะครับผมหรือจะให้ปศุสัตว์ดื่มเอ่ยนะครับผมอันนี้คือน้ำที่สะอาดคือภาษาอาหรับเขาเรียกว่าน้ำมุตลักนั่นเองนะครับผมอ่า น้ำมุตลักเนี่ยจะแบ่งย่อยๆประมาณเจ็ดประเภทนะครับผมเจ็ดประเภทนี้คือยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับผมอย่างที่สองคือน้ำมุสตะมันนะครับน้ำมุสตะมันเนี่ยเอ่อ คือง่ายๆเลยน้ำที่สะอาดแต่มันจะอาจจะกลายเป็นสภาพอื่นหรือจะเปลี่ยนสีรสชาติเลยนะครับผมอ่าน้ำที่สามารถใช้ความสะอาดอื่นๆได้ไม่ว่าจะล้างรถเออไม่ว่าจะซักเสื้ออันนี้คือยังได้อยู่นะครับแต่ เอ่อไม่ควรใช้ทำความสะอาดคือเอาน้ำเอ่อน้ำวูดุคือน้ำ น้ำละหมาดนั่นเองหรือใช้อาบน้ำวาญิบหรืออาบน้ำทั่วไปหรือเอาไว้เอ่อเพื่อความชำระล้างสิ่งสกปรกนั่นเองนะครับผม มัน มันจะอยู่ในเกณฑ์ที่มักรุฮหน่อยๆคืออ่าใช้ได้แต่ ไม่ค่อยเหมาะประมาณนั้นนะครับอ่าโอเค คือมันไม่ไม่จำเป็นคือ ควรถ้ามันจำเป็นโอเคสามารถใช้ได้ในน้ำแบบนี้ถ้าหากว่าไม่จำเป็นเนี่ยควรจะหาน้ำที่มัน โอเคกว่านะครับผมน้ำที่น้ำ ซัมซัมมัสเนี่ย ซัมมัสขอไปครับน้ำประเภทนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับน้ำที่โดนเหมือนกับตัวอย่างเช่นเหมือนกับเรารองรองน้ำฝนไว้แล้วเราไม่ได้เก็บไว้ แล้วโดนพระอาทิตย์ส่องมาไกลๆส่องมาตอนเที่ยงๆและถึงเย็นประมาณเนี้ยคืออันนี้คือน้ำที่โดนแสงอาทิตย์เผาอ่ะอันนี้มันอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับผม บางทีบางน้ำเนี่ยมันอาจเกิดสนิมได้เช่นภาชนะเอ่ยอะไรเอ่ยที่มันเกิดขึ้นในตัวน้ำของนี้นะครับผมอ่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากเนี่ย แสงอาทิตย์เผาและ สนิมสนิมของการ ลงไปหรือสนิมเกาะอะไรประมาณนี้อันนี้คือน้ำมุสมัสนั่นเองนะครับผมถ้าน้ำบาดาลอันนี้น้ำบาดาลที่ แต่ว่าอย่าไปรวมกับน้ำบาดาลที่เขากรองขึ้นมานะครับผมดูดดูดจากบาดาลขึ้นมาเนี่ยบางทีมันจะขึ้นสนิมอันนั้นอันนั้นคนละคนละประเภทกันนะครับอาจจะบอกให้รู้ไว้ก่อนนะครับผมอ่า อย่างที่สามนะครับผมอ่าน้ำ มุสตะมันนะครับผมน้ำที่สะอาดและไม่บริสุทธิ์นั่นเองนะครับผมอย่างอย่างอย่างที่สองคือน้ำที่สะอาดแต่มันเปลี่ยนสภาพนะครับขออภัยเปลี่ยนสภาพนะครับอย่างที่สามคือน้ำที่สะอาดแต่ ไม่บริสุทธิ์นั่นเองไม่บริสุทธิ์นี่อ่าในที่นี้เราจะมาอธิบายนะครับผมน้ำที่สะอาดแต่ใช้ทำความสะอาดในสิ่งอื่นไม่ได้นะครับ อ่านะครับคือน้ำที่ทำความสะอาดไปแล้วอ่ายังไงล่ะนะครับ น้ำมุสตัมัน เอาแค่ใจง่ายๆเลยคือน้ำที่เราใช้ไปแล้ว และเราเอามาใช้ใหม่อ่ะอันนั้นคือน้ำมุสตัมันน้ำที่โดนชำระล้างหรือน้ำที่แบบเอ่อนำไปใช้แล้วอ่ะล้างนู่นล้างนี่ไปแล้วเนี่ยคือน้ำมุสตัมันนั่นเองนะครับ คือง่ายๆเลยน้ำที่ถูกใช้ไปแล้วถูกใช้ทำความสะอาดไปแล้วนะครับน้ำที่ถูกใช้ความสะอาดไปแล้ว ในสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ควรนะครับผมแม้จะไม่มีการเปลี่ยนสีไม่มีเปลี่ยนกลิ่นอ่ะไม่มีกลิ่นหรือสีมันสีของน้ำเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเออขออภัยครับยังไม่เปลี่ยนนะครับแล้วก็สีคงก็คงที่ยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับสีน้ำใสทั่วไปอยู่อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้นะครับผมอ่ะโอเคอย่างสุดท้ายเลยนะครับอย่างสุดท้ายก็คือว่าน้ำนาจิสเนี่ย น้ำนาจิส อ่าใครๆอาจจะคุ้นหูคุ้นตาหรือจำใส่ใจไปเลยนะครับผมน้ำนาจิสเนี่ยในในภาวะของเราเนี่ยในภาวะของคนเราของมุสลิมของเราเนี่ยน่าจะรู้จักเป็นอย่างยิ่งเลยกับน้ำนาจิสนะครับ น้ำนาจิสเนี่ยแปลตัวของมันเลยก็คือน้ำสกปรกนั่นเองนะครับผมหรือน้ำที่เอ่อ น้ำนาจิสเนี่ยมันจะปนปะปนปริมาณน้ำเนี่ย อาจจะไม่ถึงหรือ ปริมาณของน้ำเนี่ยนะครับผม เอ่อเจือปนนะครับปนสิ่งต่างๆเนี่ยมันมันไม่ถึงประมาณสองร้อยสิบหกลิตรตามที่ระบุไว้ในตามฮัดดิสหรือตามที่ เรานักวิชาการเขาพูดพูดถึงคือสองกลละหรือสองน้ำกลละนั่นเองนะครับผมปริมาณสองร้อยสิบหกลิตรบางรายงานบอกว่าเอ่อสองร้อยเก้าสิบสามบ้างบางรายงานบอกว่าสองร้อยบาทนะครับ อย่างเช่นเอ่อเช่นเคยนะครับผมแต่สภาพของมันเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนสีกลิ่นและรสชาติของมันนะครับผม มันจะนำไปการชำระชำระล้างสกปรกเนี่ยนะครับผมมิได้เลยนะครับผมไม่ได้เลยเพราะอะไรนะครับผมเพราะในส่วนของน้ำปริมาณเนี่ยน้ำสองกลเนี่ยเปรียบเทียบน้ำนะครับผมเป็นลิตรนะครับแหล่งแหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ยมีการให้ตัวเลขที่แตกต่างกันที่ที่ผมบอกไว้ทั้งคือมีบางรายงานบอกว่าร้อย ร้อยเก้าสิบสามบ้างเอ่ยมีบางรายงานบอกว่าสองร้อยเอ่ยและมัชฮูส่วนใหญ่อันนี้อาจจะอาจจะส่วนใหญ่นะครับสองร้อยสิบหกลิตรนั่นเองอ่าสองร้อยสิบหกลิตรนะครับ เนี่ยน้ำนาจิสนะครับเราจะได้รู้ว่าเออมันแตกต่างยังไงกับน้ำที่เนี่ยดังนั้นเนี่ยเราเอ่อ จึงมีข้อข้อสังเกตไว้ประมาณประมาณว่า พึงระวังนะครับพึงระวังเกี่ยวกับน้ำนาจิสนั่นเองเพราะว่าเราจะทำความสะอาดเนี่ยโดยการชำระล้างจากน้ำนาจิสมันไม่ได้นะครับผมน้ำนาจิสคือน้ำอะไรนะครับน้ำที่เกิดจากน้ำเสียน้ำท่อระบายน้ำน้ำที่แบบไม่สะอาดเปลี่ยนเปลี่ยนกลิ่นตามที่ผมบอกไว้นะครับ ครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับน้ำที่เปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นในในในข้อที่สี่เนี่ยคือทางที่ผมบอกไว้เลยครับผมบางคนอาจจะรู้จักเยอะแยะแล้วนะครับผมในเรื่องของน้ำยาจิสนะครับผมเพราะตามทั่วไปเนี่ยเราจะได้เห็นเกี่ยวกับคูน้ำเอ่ยน้ำน้ำน้ำท่อระบายน้ำเอ่ยน้ำที่ยังไม่ไม่มีการบำบัดน้ำเสียอ่ะอันนี้คือในฮุกกลมนี้เลยนะครับผมอ่าโอเคครับผม และย้อนกลับไปในข้อที่หนึ่งใหม่นะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยคืออะไรนะครับผมเอ่อที่หนึ่งที่ผมบอกว่ามันจะมีส่วนยิบย่อยนะครับผมจะบอกว่าน้ำ มุตลักเนี่ยคือน้ำที่แบบชำระล้างในสิ่งความสะอาดนะครับผมจะต้องนำถูกตามหลักการของศาสนาอ่าอะไรบ้างนะครับผมตามหลักหลักศาสนาเนี่ยซึ่งที่ที่สามารถชำมาชำระได้ชำระร่างกายชำระ ส่วนต่างๆของของในชีวิตของเราได้นั่นเองนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมจะแนะนำเกี่ยวกับน้ำประเภทของน้ำที่ในอยู่ใน มุตลักที่เราสามารถ เข้าใจตั้งแต่บางคนอาจจะรู้จักในประถมเอ่ยเรียนตั้งแต่ประถมนู่นเนี่ยมัธยมบ้างอันนี้นิดนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยครับผมน้ำที่บทบัญญัติในอิสลามมีอยู่เจ็ดประเภทนั่นเองอ่ะบางคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะได้ยินหูแว่วๆก็ได้นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะครับผมอ่ะอย่างอะไรเลย นะครับอย่างแรกคือว่าน้ำจากอะไรล่ะอย่างแรกคือน้ำจากแม่น้ำนะครับผมน้ำจากแม่น้ำนี่มันจะเป็นภาษาภาษาที่แบบภาษากลางหน่อยนะครับ เอาง่ายๆเลยคือน้ำคลองนะครับผมน้ำ น้ำบาดาลนะฮะประเภทเนี้ยคือน้ำประเภทแรกนะครับผมประเภทที่สองนะครับประเภทที่สองคือน้ำฝนน้ำที่ตกมาจากท้องฟ้านะครับถ้าใครไม่รู้จักนะครับ <laughs> ครับก็น้ำค้างเอ่ยนะครับผมและน้ำตกอันนี้คืออยู่ประเภทที่สองนะครับประเภทที่สองนะประเภทที่สองอ่าประเภทที่สามคือน้ำทะเล หรือภาษากลางภาษาแบบภาษากลางหน่อยคือมหาสมุทรนั่นเองนะฮะโอเคน้ำเค็มๆนั่นแหละอ่าให้เข้าใจว่าน้ำเค็มนั่นแหละสามารถเอาทำความสะอาดและล้างชำระล้างร่างกายได้นะครับอ่าใครที่ออกทะเลบ่อยๆอาจจะรู้เช่นเคยนะครับแต่มันจะเค็มๆหน่อยๆนะครับผมอ่าโอเคอย่างที่สี่นะครับผมประเภทน้ำนะประเภทน้ำที่สี่นะครับที่บทบัญญัติในอิสลามได้บอกว่าเจ็ดชนิดนะประเภทที่สี่คืออะไรนะครับผมน้ำบ่อ อ่าใครๆหลายคนอ่านเด็กใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะครับเด็กใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะครับผม เพราะว่าอะไรล่ะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีบ่อน้ำบ่อป้องพ่องบางบางพื้นที่อาจจะมีอยู่และบางพื้นที่อาจจะกลบเกลื่อนไปบางส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำบาดาลไปแล้วในเมืองนะครับ น้ำบ่อเนี่ยสามารถใช้นะครับผมใช้ได้นะครับผมน้ำบ่อและน้ำบาดาลที่หลักๆอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับน้ำประปานี่ก็นำมาจากน้ำน้ำบาดาลนั่นเองนะครับผมน้ำบาดาลจะอาจจะลึกอาจจะประมาณนั้นนะครับอ่าโอเคครับผม อย่างที่อย่างที่ ขออภัยครับอย่างที่ห้านะครับ อย่างที่ห้าเนาะ อย่างที่ห้าเนี่ยคือน้ำจาก หิมะ อ่ะบางคนที่เคยไปสวิตเซอร์แลนด์หรือประเทศอังกฤษหรือประเทศที่มีหิมะน้ำแข็งนะครับผมอ่ะน้ำหิมะหรือน้ำแข็งเนี่ยสามารถ ชำระล้างได้และสามารถเอาน้ำวูดุด น้ำละหมาดได้นั่นเองนะครับผมประเภทที่หกนะครับประเภทที่หกคือน้ำจากลูกเห็บ บางบางคนอาจจะไม่เคยเห็นบางคนอาจจะเห็นก็ได้นะครับลูกเห็บเนี่ยมันเกิด เกิดจากท้องฟ้าที่แบบแปรปรวนแล้วก็ทำให้แบบ น้ำแข็งเป็นมันมันไม่ละลาย มันก็มีบางบางเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ นะครับผมอย่างที่เจ็ดนะครับน้ำน้ำอย่างที่เจ็ดนะครับผมน้ำตาน้ำสุดท้ายเลยน้ำตาน้ำบางคนที่เคยอยู่ชนบทเนี่ยอาจจะรู้จักนะครับ รู้จักนะครับ บางบางพื้นบางพื้นที่เนี่ยชนบทอาจจะรู้จักที่น้ำที่ออกมาจากเอ่อบ่อประมาณใต้ดินนะครับผมมันจะออกตามริมคลองมันจะมีตาน้ำอยู่นะครับอันนั้นคือน้ำจากตาน้ำอ่ะโอเคครับผมสรุปก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย น้ำเนี่ยมันสำคัญอย่างไรกับชีวิตของเรามันมีความสำคัญมากครับผมไม่ไม่งั้นมนุษย์ของเราคงขาดน้ำไปแล้วตั้งนานนะครับคงไม่ใส่ใจกับน้ำแล้วนะครับผมเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของสรรพสัตว์ในชีวิตของเราดูในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ย คนเราเนี่ยก็สนใจเกี่ยวกับน้ำมากเลยนะครับ สนใจอะไรดูดูจากเซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านสะดวกซื้อเนี่ยคือผลิตน้ำใส่ขวดใส่อะไรเพื่อต้องการให้ บริคนเนี่ยบริโภคนะครับจับจ่ายใช้สอยกับน้ำนะครับถ้ามนุษย์และสรรพสัตว์เนี่ยสิ่งที่มีชีวิตอยู่บนโลกเนี่ยถ้าอัลเลาะห์ไม่ให้มัดน้ำเนี่ยโอ้โหชีวิตคงคนเราเนี่ยอยู่ไม่ได้เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยแค่ขาดน้ำนิดเดียวก็ ไม่ได้แล้วนะครับมันก็คือโอ้โหโหดร้ายมากกับชีวิตนะครับถ้าเรามีการขาดน้ำแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนืมัดเกี่ยวกับน้ำมากในชีวิตของเราเพราะปัจจุบันเนี่ยคนเราก็ไปไหนเนี่ยทำความสะอาดน้ำนี่น้ำน้ำอ่าแต่ยกเว้นอ่าบางทีอาจคนจีนเขาแบบไม่ค่อยใช้น้ำบ้างก็มีนะเพราะประเทศเขามันเย็นบางประเทศเขาเย็นเขาไม่ค่อยนั้นก็อาจจะมีใช้น้ำร้อนนะครับ นะครับก็สรุปง่ายๆเลยน้ำนี่ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทถ้าเรารู้จักกันง่ายๆคือแบบน้ำที่สะอาดใช้ได้น้ำที่สกปรกอาอาจจะใช้ไม่ได้อันนั้นครับนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆและน้องๆทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ เพราะว่าน้ำนี่ก็สำคัญนะครับอย่าทำมักง่ายอย่าทำปฏิเสธกับมันเพราะว่าน้ำเนี่ยก็ อยู่ใน วงเรียกนะปัจจัยยังชีพทุกทุกส่วนนะครับผมอ่านะครับหวังว่าคลิปนี้ถ้าผมเนี่ยมีการพูดผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขอมาอัพด้วยนะที่นี้นะครับเพราะว่า คลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและน้องๆทุกคนนะครับหวังว่าชีวิตคนเราเนี่ย อาจไม่ยั่งยืนเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใคร่ครวญหรือสิ่งที่เราต้องจดจำและสิ่งที่เราต้องปฏิบัติคือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดอันนี้ฝากไว้กับทุกคนนะครับไม่มีชีวิตไม่มีชีวิตชีวิตใดชีวิตหนึ่งที่ต้องอยู่โดยลำพังหรือไม่มีชีวิตชีวิตใดชีวิตหนึ่งต้องเอ่อขาดไปนอกจากกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
If I take one more shot, if you take one more shot, ooh, baby, we might just make it to heaven. Subhanallah walhamdulillah.